สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้ดาหั้นนะมาตั้งท่าถ่าอันน่ะ ตะวันจะขึ้น เห็นบ่ ดาตั้งท่าถ่าได้นี่นะ ตอนนี้ 7 โมงครึ่ง สิ 8 โมงเช้าแล้วพี่น้อง กำลังสิขึ้น เพราะว่ามื้อวานนี้ดามา คือดาเว้าให้ฟังหั้นแหละ มาเลทแค่ครึ่งชั่วโมงอะ อันพุ้นน่ะ เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดตาโทโลก่อนอันน่ะ ไอดาสิมาฮอดแล้วเด้อหั้นน่ะ เห็นบ่ ตอนนี้กำลังจะขึ้น คลื่นแปลกๆ เด้อพี่น้อง เห็นคลื่นทะเลอันน่ะ แฮงๆ แบบนี้ แต่บ่มีลมจ้ะ บ่มีลมเลย แต่ว่ามื้อวานนี่ตอนแลงหั้นว่าสิมาย่างเล่นหั้น ลมปาด ปัด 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 ลมแรงจ้า ตะเว็นกำลังสิขึ้นละพี่น้อง ตอนนี้ 7 โมงครึ่ง สิ 8 โมงแล้ว ฮ่าฮ่า มื้อนี้ดาตั้งท่าตื่นมาถ่าเพิ่นเด้นี่นะ เพราะว่ามื้อวานนี้ดาถืกต้ม มาฮอด 8 โมงกว่าๆ ป๊าดโธ่ เป็นโอโลขึ้นมาตั้งท่าแล้วเรียบร้อย พี่น้อง ลืม มื้อวานนี้เด้อ ไปกินอาหารทะเล แซ่บแซ่บ ของแนวว่ามันสดเนาะพี่น้องเนาะ ราคาก็ย่อมเยา สด อร่อย แล้วก็แซ่บ หอมน้ำมันมะกอก เครื่องปรุงเขานี่โอเคมากๆ ดามักจ้ะ ถืกกว่าเมืองฝรั่งเคิ่งหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง บ้านเฮานี่ โอ้ย คันเข้าฮ้านแบบนี้ก็ต้อง 200 อัพขึ้นไปพู้นล่ะ แต่ว่าอยู่นี่หั้นถืกๆ พี่น้อง สนุกเลือกกิน ยังว่าเพื่อนๆ ผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวสเปนต้องมาเด้อจ้ะ พูดถึงสเปนเนาะ สเปนน่ะมันมีภูเขาไฟอยู่ทางอันน่ะ เกาะกานารีเขาเอิ้นเนาะ กานารีนี่มันแม่นเกาะของสเปนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าจากที่ดาอยู่นี่ไปอีก นั่งเครื่องไปอีก 2 ชั่วโมงกว่าพี่น้อง ไกลอยู่ อีกไกลอยู่ กะอีโตนนะ พวกเพิ่นที่ว่าได้ประสบอันน่ะภัยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโอ้ย ธรรมชาติเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ อือฮะ แม่นทางในเมืองจ้ะ ทางในเมือง ทางอันน่ะ บ้านพักที่ดาเช่า บ้านพักที่ดาเช่าก็ย่างออกไปไกล ไกลหน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันติดทะเลหลายนี่กะ ราคานี่กะอยากสูงอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮากะ บ้านพักเฮาก็ย่างไปก็บ่ไกลหลาย เบิ่งพระเอกดาเพิ่นก็เตรียมกล้องคือกันได้หั้นนะ เพิ่นก็สิเอาตะวันทอแสง <laughs> ตะวันรุ่งอรุณแหม <laughs> เมืองอันน่ะ แบบว่าติดทะเลเนาะ อันน่ะ ทะเลนี่ยาว บ่ฮู้ว่าจักกิโลเมตร กิโลเมตร มันรอบเมืองอยู่พี่น้อง ดาว่ามันสิเป็นตั้งเท่าใด 20 30 40 กิโลเมตรพุ้นติเบาะ เพราะว่าบ่ว่าเฮาสิไปแถวใดแถวใด เฮาก็ไปพ้อกับอันหาดทราย ตลอด พี่น้องสังเกตบ่ บ่ได้มีลม แบบว่านะ ใบไม้ บ่มีหยังปลิวนะ แบบสงบเงียบมาก มีแต่คลื่นเท่านั้นที่แบบว่า กะซัดฝั่งเข้ามา ในขณะนี้นี่บ่ได้หนาวจักดี้พี่น้อง อุณหภูมิตอนนี้ 24 องศาแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่ง 2 โมงเช้าเองจ้ะ นี่ เริ่มแล้วนะคะ จักหน่อยตะเว็นขึ้นมา เดี๋ยวดาจะถ่ายงามๆ ให้เบิ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้ดาถูกหลอก <laughs> มาช้าแค่ครึ่งชั่วโมง ป๊าด <laughs> อันไอ้ตะเว็นเพิ่นขึ้นโผล่ขึ้นมาเป็นตาควายเลย <laughs> พระเอกก็แอคชั่น <laughs> พระเอกก็แอคชั่น อากาศบ่ได้หนาวจักดี้เด้อนี่พี่น้อง ดีอยู่ แต่ว่าอากาศก็ต้องร้อนคือเก่าพี่น้อง ทรายอยู่นี่หั้นดีดีละ อันเขาเอิ้นหยังหนอ มันบ่มีแมง บ่มีแมงกะพรุน บ่มีเทาทะเล บ่มีหยังเบิด สะอาดจ้ะ สะอาด แล้วก็ทรายหั้นนิ่มๆ บ่มีเปลือกหอยเปลือกหยังให้เฮาได้ตำเท้านะคะ ไม่มีเปลือกหอย ไม่มีหิน ไม่มีอะไรเลยค่ะ แบบทรายอ่ะนิ่ม เดินเท้าสบายมาก ไม่ต้องกลัวอะไรเลย โอ้ พี่จ๋าพี่เอ๋ย ลืมง่ายจังเลย เปลี่ยนคู่เชย โอ้ใจหนอใจ มื้อนี้ดาลืมเอาอันน่ะขากล้องมาพี่น้อง ก็ได้ส่ำยาวแขนนี่แหละ ดาลืมเอาขากล้องมา เพราะว่ามื้อคืนนี้ดาไปกินอาหาร กลับมาดึกโพด <laughs> ดึกโพดนี่ย้อนว่าดึกเพราะว่าอาหารเย็นนี่เริ่ม 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะจ๊ะ 2 ทุ่มนี่บ่ทันได้เริ่มกินดอกพี่น้อง 2 ทุ่มนี่ยังกินกับแกล้มกันกับเบียร์กับเหล้าอิหยังกันอยู่ แล้วก็สิเริ่มอาหารเย็นนี่ก็ 3 ทุ่มเป็นต้นไปจ้ะ ก็บ่มีหยังพี่น้อง อีกพรุ่งนี้ดาก็จะกลับแล้วจ้ะ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้ไอดาจ้า